สรุปผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน บ้านโคกงอย บ้านหนังสือชุมชนบ้านโคกงอย ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 153 บ้านโคกงอย หมู่ที่ 3 ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ได้รับการอนุญาตจากนายอำคาศรีสมรักษ์เจ้าของบ้าน ให้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการอ่านของชุมชนบ้านโคกงอย บ้านหนังสือชุมชนบ้านโคกงอย เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 08.00 น. ถึงเวลา 18.30 น. มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีลักษณะโล่งกว้าง อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีต้นไม้ล้อมรอบ เป็นศูนย์กลางของคนในชุมชนที่จะมาพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยน แสดงความคิดเห็นร่วมกัน มีการจัดบรรยากาศให้เหมาะสมแก่การอ่าน มีการจัดมุมต่างๆ และมีหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์ที่หลากหลายพร้อมให้บริการ มีการหมุนเวียนสื่อหนังสือพิมพ์นิตยสารวารสาร หนังสือการ์ตูนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 1. สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของบ้านหนังสือชุมชน 2. สำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย 3. จัดทำแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน 4. ดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ 5. ประเมินผลการจัดกิจกรรม 6. สรุปผลการจัดกิจกรรม 7. นำผลการประเมินที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่จัดขึ้นณบ้านหนังสือชุมชนบ้านโคกงอย การจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน เกิดองค์ความรู้ในการแก้ปัญหา และสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน มีการจัดการเรียนรู้โดยการจัดส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่มีสาระสำคัญสอดคล้องกับบริบทในชุมชน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 10 ชั่วโมง หลักสูตรการทำขนมมันรังนก และขนมฟักทอง สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ สัตว์โลกทะลุมิติ เป็นการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ที่สามารถเล่นกับสัตว์ผ่านแอปพลิเคชัน กิจกรรมวาดภาพระบายสีเป็นกิจกรรมหนึ่งที่กระตุ้นการแสดงออกทางความคิดและจินตนาการของเด็ก เป็นการพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กิจกรรมตอบคำถามภาษาอังกฤษจากบัตรคำรูปภาพสัตว์ เพื่อฝึกทักษะภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ และเยาวชนที่สนใจ การเผยแพร่ผลงานได้มีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเพจกศน.ตำบลเต่างอย บ้านหนังสือชุมชนโคกงอย และผ่านช่องทาง YouTube รางวัลที่ได้รับ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณ 2564 จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเต่างอย ได้รับการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศสาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น ประจำปี 2564 จากสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ได้รับการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2564 ระดับกลุ่ม สำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสนม รางวัลชนะเลิศสาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น ประจำปี 2564
ว่าสัตว์โลก เปิดโลกของสัตว์น่าพิศวง ด้วยรูปภาพเหมือนจริง
ลอง
มันเป็นภาพสามมิติ
จำได้อยู่บ่ อันไหน อันไหน ได้บ่ คอมันเด้ นี่ แม่นบ่ นี่เปล่า
มันจะต้องไปด้านนู้น มันจะต้องไปด้านนู้น